ฝนตกก็ยังเมื่อยอยู่บ่
ตอนนี้ลุง
ฮะ
โอ้ย
อันนี้ลูกขาดหวาน
ย่าย่า
มาที่บ้านบอก
อันไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ฮะ
เออแล้วก็บักมือบักแฮวองมึงเอ็น
อันไหน อีหยังอีหยังอีหยัง
ย่า
บักแค่วองอ่ะเอาที่เอาดู
ย่าไปหั่นไว้เดี๋ยวหนูไปทำน้ำกะทิมาแป๊บเดียว
เอาเอาเอาที่หนึ่งค่อยไปเอากระเป๋าก่อน
มาพี่วัดกลับแล้วบ่ล่ะเมื่อแล้วบ่
ไปเฮ็ดนั่นนี่ละห้อง
โอ้ผู้สาวจะทำมากฝนตกรับแล้วเนาะ
เอาสี่โมงแล้วได้นี่
สี่โมงหรอบอก
สี่โมงแล้ว
สี่โมงแรงแล้ว
ไปทำเลยเดี๋ยว ไปที่บ้านขึ้นไปทำกะทิแป๊บเดียว
เออเดี๋ยวค่อยไปหั่น
เย็น เย็นมือแรงมือแรงนี่จะไล่ขายเสือซื้อวงพิเศษเลยไล่ก็ลูกไส้
น่า
ดูอะไร ก็ครบก่อน
ใครไปดูคลิปที่วัดหรอ
ครบก่อนแม่
เดี๋ยวขึ้นไปทำมุมนี้
คลิปยังอ่ะคลิปที่วัดอยู่ก็ไอ้ปูดิจะไปดูคลิปใด
อีหยังติอีหยังก็เป็นของหวาน
ก็ไปทำน้ำกะทิแกงไทยให้ลุงช่างลุงช่าง
ไอ้ปูน่ะเอาแตงไทยยาชีเข้าไปในบ้านไปปูมาขุดดิ
มึงสิเฮ็ดหยัง
สีม่วงสวยนะว่าใส่
ขุดไปทาง
ป้าแต่บ้านไปทำกะทิ
สวยเลย
ค่อย
ไปปาดชา
ค่อยท่าล้าง
นี่นี่ยังไม่ได้ใส่ นี่ยังไม่ได้ใส่หมดทุกคนนะเนี่ย
<laughs>
นัดกับลูกชายไว้แล้ว
ทำกันเลย
เออ
มาพูดตัวยาวเป็นนาทีบ่
เอาแม่
เออ
ฮะ
มาเดี๋ยวแต่งของท้องเครื่องจะบานี่
มันสวยนะผ้า
เดี๋ยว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 
อ๋อเดี๋ยวจะ ให้แม่ทุกหลุมมูนี่
เออ
เอ้ยมืออื่นมันบ่มีคนเฮ็ดได้กับบ่เฮ็ดมื้อนี้นั่นน่ะ
อ๋อมือถ้าเขา
พอดีนะอากาศพอดีจังหน่อยแล้วเขาก็ไปล้ำเนี่ยเขาก็อ้างล้ำแล้วเขาก็บ่มาขุดซอยกันนี่
ใช่ ลุงแกรู้ ลุงรู้ทันหมด เอาวันนี้มีรำบอกวันนี้น่ะ
มีล
ว้ายสิบเก้าคนหุ่น
อ๋อสิบเก้าคน
สองงานหุ่น
สองงาน
ก็ถามมืออื่นใบสีมามืออื่น
ำ เอาเลิก
เอาเลยก็ได้
มืออื่นมืออื่นก็ได้อีกมืออื่นก็ได้งานอีก
ฮะ
โอ้
ฮะ
โอ้ปักแตงนี่สมองนึงเลยเนี่ยบ้านไปหอดใจอยู่
มืออื่นก็ได้อีก
ใจเย็น
บนนั้นขุดเป็นตะแล้วจะจ้าควนไปทางไหนได้ดินี่
แม่ดาสู้สู้แม่ดาสู้สู้
อ่ะเด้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 มาแล้ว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  เอ
ป้าดาไปทำของหวาน
อ เออไปไปไป
ไปแม่ดา
ไปหวานเด้อ
จ้า
ไปแล้วได้ได้เวลาไปโหลดคลิประบาดนี่
ขอบคุณค่ะ
ของหวานบักแตงไทยต้องประดาแมันบ่
นี่เด้อจุดกินกลางเด้อเด้อ
ฮะ
กินกลางเด้อเด้อออกได้บาดนี่
ต้องได้ทุกคน
โอ้คอยสามหลุมมาเด้อคุณน่ะ ปา
เอ๊ะป้าป้าภาษาก็เอากี่ลุมแล้วเอา
ขาดอีกหลุมหนึ่งได้เขาบอกเพื่อนมันมีกี่คน
เออทุกหลุมนี่ละ
บ่
ไปใส่ที่ได้ซ้ำใดที่ได้จักน้ำเดี๋ยวมึงเอานี่นะ คุณน่ะคุด
เอาเอาเอาเสียมแสลงมาซับมันดูสิ
อ่านอ่าน
พูน
อ่าน
แม่นแม่นแม่นเตรียมแฉลงว่าซาน
อ่านมันมีแนวรถมันมีแนวรถคันนี้จับเสียมัน
เออ
อ่าอ่าอ่า
อ่าเจ้าสิไปใส่เสียแบบนี้
เอา
แล้วแต่ว่าเป็นล่มวะ
ห้องหันแม่ไปไม่ใช่ซักไม่ใช่ซักคุดวันนี้พ่อใหญ่เสือคุดละบาด เจ้านอนที่ไปยังลงจะบ่ต้องเมื่อ นอนไม่กี่เลือด
จักโมงแล้วมาหาแล้ว <laughs> หาเวลา
เอาผ่านไปห้าหาโมงยังผ่านเลย
ตามเวลาเลิกงานแล้ว
เก้าโมงเช้าเอง
ฮะมันจะเจ้าโมง กำลังฟ้าสิแจ้ง
แอน สบู่เหล้านะเอาไว้นี่ล่ะแล้วเราห้ามมาเอาอยู่นี่
อันน่าเสื้อแล้วนะเอาให้แม่
ฮะ
สบู่อันนั้นนะ
มันอยู่บางมวย
เราเราห้ามมาเอาอยู่นี่เราสร้าง
เอา
มาแต่งปากหลุมไอ้กว้างๆขึ้นมานั้นนี่
สบู่นะ เอานู่นตรงแสลงเอาไว้
นั่นเสื้ออะไรอยู่ค่ะ
ไม้เสียมที่เสียมด้ามอะไรน่ะเอามาแต่งหน่อย
นี่แหละ
อ๋อเสียมด้ามใหญ่แล้วไม่มีแบบ
นี่ไง
อยู่ต้นหมากมีเปล่าใช่ไหมมีเสียมเปล่า
เสาเสาพ่อได้ช่างบ่
ย่างแล้วจังหวัดความสูงก่อนต้องหาริมก่อน
วางความสูง
จ้า ใจเย็นจ้าทีละขั้นตอนจ้า
เออแบบจะให้ไปแล้วก็ต้องตามนั้นนะ
ต้องได้เอาสูตรนะมันคูดเลยมันคูดไม่ได้ดอก
จ้า เอาเสียมมาแต่งนะนั่นนะเสียมนั่นเสียมด้ามนั่นนะ
เออ
ตอนนี้ก็ความคืบหน้านะคะ
โอ้ถ้าลุงทำเนี่ยแป๊บเดียว
ฟ้าก็ร้องอยู่แต่ว่าฝนก็ตกไปพักหนึ่งแล้วก็หยุดนะให้ทำงานต่อได้เบื้องดินแล้วฝนตกพอดี
โอ้ย
พอดีเหรอลุง
ประมาณ สองข้อมือ
ป้าแตนชาแนลมนโอมไทเกอร์แล้วก็
จนหมวกเบี้ยวไปเลยเดี๋ยวมันเข้าอยู่
สี่แล้ว
โอเคทุกคนก็ค่อยมาดูความคืบหน้า
หลายสองซ่องคุณผู้เดียว
นะคะ พอดีพอดีว่าร้านกาแฟกับห้องน้ำมันอยู่ใกล้ทุกคนก็โดดไปโดดมาได้
เออนั่น
แขนตัดแป๊บเดียว
โอ้ยโอ้โห
โดด
ฝาท่อตัวนี้
พอดี
เข้า
ฝาท่อเห็นบ่กับว่าตัวฝาท่อ
เอ้า
วันนี้
เนี่ยใส่
ฝาท่อก็บอก
ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ความคืบหน้าประมาณนี้ก่อน
อันนี้เรา บอก
เออเนาะอะไร
ฝาท่อ ก็จะได้ปีนแล้วเจ้าจะปีนไหม
ไม่เราไม่อยู่
ตามมาพี่
ไป
ตามมาพี่เลย
เป็นเอ้ยละบะ
ช่วยได้โทรศัพท์
ป้าเป็นเอ้ยเหรอ
ไปถือไปเอาว่าถาดมา
เห็น
ตามมาพี่เลย
เจ้าอะไรเราไปหาเจ้าเด้อเราไปหาเจ้าเด้อสร้างมันมันว่ะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยแขนกว่าจน
สร้างมันมันว่ะ
เออกระจางมัน
หัวไหล่กว่าดังตึงเลยเมื่อกี้นี่
ไอ้กระว่ากระจางมัน
โอ้พอดินเก่าเด้อมาเด้อ
แต่มือก็ย่ำลายมือก็ยังสร้างมัน
อ๋อดินเก่ามันจะเหนียวไอ้แน่น
แข็ง
ว้าว
วักหอยว่อง
มาแสลงมาแสลงมา
โอ้ยก็ลุงนี้มันเลี้ยวอยู่เฮ้ย
โอ้
เม็ดแสลงมาได้อันเดียวผมหาซื้อมาไว้อีกแล้วลูกแสลง ลุงเสือว่าเมื่อยพอดีมาจ้ะ
เอาไปไปรอตัวนี้
ครบแล้ว
เอาเสือไปเสือ
เจ้ากับบ่ซอยคนนี้บ่
เดี๋ยวป้าแล้วก็มา เสือ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
อ๋อตัวน่ะ เหงาแกนน้ำตึงๆเลย
ทีมเราก็เตรียมอีกแล้วนะคะเป็น อ่า ผลไม้นะคะให้ทีมช่างนะคะ ทีมช่างตอนนี้ก็กำลังขุดดินกันนะคะคึกคักคึกคักหลังจากฝนหยุดตกนะคะ มาจ้ามาฝาก
ใส่ถุง ใส่เนี่ย ใส่เห็ด ของตัวนะผลไม้เท่าไหร่ปุ๊ สามร้อย เอาแล้วป้าเชื่อสิเลยสารนั้นนะ ไม่ไม่ได้เลย
เอามา
ใส่พวก
โอ้ย เอาใส่นี้
เอากระซ้ำใหญ่เลย
ปะตอนใหญ่มั้ง เอามา ใส่นี่ใส่เนื้อมัน
อ่าใส่เปลือก เอาเพราะว่าเราซื้อเอาเส้นน้ำเดือดเลยแล้วก็ไปบ้างเลย
ปาดนะ ปาดหน่อยหรือปาด ปาดนี่ นี่
เออ
นี่
ถ้าคนนึงเป็นไทยกันเนาะ อืม
จูดมาทางพี่แนะจูดไปบังขยับมาทางนี้โอ้ยบักจุ่มหู
ไหนโอ้ยกันเราเห็น แต่คือว่าตัวนั้นแล้ว
เฮ็ดให้จุ่มจุ่มกัน เออนี่ละ
แต่ว่าตัวแปดนาทีเราไปยังไม่เห็นนะ
หลายๆช็อตเราก็จะได้รวมๆกัน ทำของหวานชิ้นก็ชิ้นเล็ก
บ่เอาตัวยาตาโสดคือบ่ปุ๊
บาปเด้อตอนนี้ก็ได้
มันไม่คืออันแดงบ้านเฮานะแดงบ้านเฮาว่ามันเป็นอันซุก เราจะเก็บนะ
เห็นที่ซื้อก็น้อย
เอาคำเขากับเพื่ออันนี้เนาะ
เขาก็ขาย เพื่อขาย
แต่ว่าเผื่อขาย
แต่ว่าแต่งปีนี้น่ะคือน้อยน้อยมันคือมีใหญ่คือปีแต่เก้า แต่เก้าน้อยห้าเพิ่นได้แต่งลาย
ยามัน ยามันหลายอยู่
อืมรุ่นแรก
ปาดเบิดเหรอ
เบิ่งก่อนนะ
บ่เบิดละมั้ง เอากระลาจังปาดใส่อีกก็ได้น้ำกะทิ ไปเห็ดน้ำกะทิ
ได้โซนอันนั้นอยู่โซนยาง โซนยางมัน
ลงมาใหม่ อะไรตัว ฝาก เอฟ ซี ดูให้ห้านาทีนะคะ นั่นโทรศัพท์
โทรมาเลยเฮ้ยเพื่อนเรา
กดให้ข่อยแน่เด้อ
เนี่ยเราได้มา
กดให้ข่อยแน่
ที่บ้ามือดีนะ น้ำมนต์ เออยังไม่ยังไม่ล่ำยังไม่ล่ำยังไม่ล่ำ
นี่แหละจักหน่อยนี่แหละ
สักน้อยเรากำลังเอ็ดของหวานอันนี้แล้วก็แต่งโตเดี๋ยวป้ายังเราโทรบอก เออ
เอาวางให้แน่ วาง
พอแล้วบ่
พอ